ความสะอาดห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาใช้สองสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ ดับกลิ่นและทำให้ห้องน้ำของเรากลิ่นหอมฟุ้งได้เป็นเดือนเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า สบู่กับยาสีฟันเพื่อนๆ มีสบู่กับยาสีฟันยี่ห้อไหนนะคะ มาทำตามแม่หมกได้เลยจ้า วันนี้หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไป ทำน้ำยา ดับกลิ่นห้องน้ำและหอมฟุ้งทั่วห้องน้ำนะคะ อยู่ได้เป็นเดือนเลยจ้าท่านผู้ชมไปดูวิธีทำ พร้อมกันเลยนะจ้า มาดูอุปกรณ์ในการทำน้ำหอมฟุ้ง ทั่วห้องน้ำนะคะ อยู่ได้เป็นเดือน อุปกรณ์แรกของเราก็จะมีผ้าปิดจมูกค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นผ้าปิดจมูกใหม่หรือเก่าก็ใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆ ต่อมานะคะสบู่เพื่อนๆมียี่ห้อไหนก็ใช้ไปเลย ชอบกลิ่นไหนก็เลือกมาใช้เลยนะคะ วันนี้แม่หมกก็ใช้เป็นกลิ่นนี้หอมอ่อนๆนะคะ ต่อมาค่ะยาสีฟันเพื่อนๆมียี่ห้อไหนจะใช้ในห้องน้ำยี่ห้อไหนนะคะ เราก็ใช้กลิ่นนั้นได้เลย มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแม่หมกก็จะพาเพื่อนๆมาตัดผ้าปิดจมูกก่อนนะคะ ผ้าปิดจมูกของเราถ้าเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็กางปีกออก ขั้นตอนแรกของเราก็จะมาตัด ผ้าปิดจมูก ผ้าปิดจมูกแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีเพื่อนๆสังเกตดูด้านนี้ก็จะเป็นมีลวด เราก็จะมานำลวดออกเลย นี่ ดึงลวดออกเลยนะคะเพื่อนๆอย่าไปทิ้งนะคะเดี๋ยวเราจะนำลวดมารัดให้แน่น หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กางปีกของผ้าปิดจมูกออกเราจะตัดปีกด้านข้างทั้งสองด้านนะจ๊ะ ตัดออกแบบนี้เลย หูด้านนี้เหลือไว้นะคะ เราก็จะไปคลี่ดูทำเป็นถุงนะคะ อ้าวมาดูถุงใส่สบู่ของเรานะคะ เราตัดเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนี่เลย ตรงกลางก็จะเป็นรูแบบนี้นะคะ นี่ระบายสบู่ได้อย่างดีจ้า เราก็จะดันออกมานะคะ ตัดดึงเปลือกข้างใน มันจะมี3แผ่นนะคะ เราเดินแผ่นข้างในออกค่ะเพื่อนๆ นี่เยื่อบางๆนี่ค่ะ ดึงออกไปเลย แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้มีรูระบายสบู่ของเราออกมาให้ทำกลิ่นหอมได้เลยจ้ะเพื่อนๆ เราก็ได้ถุงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดึงออกให้หมดเลย มันมี3ชั้นนะคะ เราดึงชั้นข้างตรงกลางออกค่ะเพื่อนๆ นี่เราจะได้เป็นรูระบายแบบนี้นะคะ อ้าวขั้นตอนต่อไปมาดูวิธีทำสบู่กันค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็วางไว้ก่อน สบู่วันนี้แม่หมกก็จะใช้ประมาณครึ่งก้อนจ้ะ เราก็มาหั่นเลย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ต้องชิ้นใหญ่จ้ะ ถนัดแบบไหนก็หั่นแบบนั้นไปเลยจ้ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็หั่นสบู่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นไปเลย ใครชอบกินไหนสบู่ยี่ห้ออะไร เวลาเข้าห้องน้ำนั่งชอบสูตรกลิ่นไหนนะคะ เพื่อนๆก็จัดสิ่งนั้นเลย จัดยี่ห้อนั้นเลย จัดกลิ่นนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆ อ้าววันนี้แม่หมกก็ใช้ประมาณครึ่งก้อน หลังจากที่เราได้สบู่หั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ อ้าวเตรียมถุงมาเลย ถุงของเราก็อ้าวเสร็จเรียบร้อย ใส่สบู่ลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ หอมฟุ้งทั่วห้องน้ำ อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะเนี่ย ใครมีปัญหานะคะ นั่งห้องน้ำนานๆไม่มีกลิ่นหอม ในห้องน้ำเหม็นอับเหม็นคาว มาใช้สูตรนี้กันเลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย อุ้ยสีสวยด้วยจ้าเพื่อนๆ นี่มีรูระบายอย่างดี ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราใส่สบู่เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาเพิ่มกลิ่นหอมให้กับห้องน้ำของเราด้วยยาสีฟัน แล้วก็บีบเข้าไปในนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ยาสีฟันเราก็จะบีบเข้าไปประมาณ 1 นิ้วค่ะใส่ไปเลย มานี้ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย ห้องน้ำของเราก็จะหอมระดับ 2 ระดับ 3 เลยจ้ะเพื่อนๆ อยู่ได้เป็นเดือน ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะมารัด ถุงของเรานะคะ ด้วย ลวดที่เราตัดออกนะคะ รัดให้แน่นเลย รัดให้แน่นเลยจ้ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม ง่ายใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้กันเลยว่าห้องน้ำของ เสร็จเรียบร้อยจ้าท่านผู้ชม แค่นี้ก็ได้ น้ำหอมหอมฟุ้งทั่วห้องน้ำอยู่ได้เป็นเดือน ไปดูวิธีใช้พร้อมกันเลยจ้า หลังจากที่เราได้น้ำหอม หอมฟุ้งทั่วห้องน้ำของเราแล้วนะคะ เราก็มาดูวิธีใช้ เราก็จะหย่อนหรือแฝนลงไปในโถส้วมของเรานะคะเพื่อนๆ ยกออกมาเลย นำสบู่น้ำหอมของเราแฝนตรงไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ นี่แม่หมกจะแฝนตรงนี้นะคะ จุ่มให้ลงไปในน้ำนะคะ นี่หย่อนลงไปเลยจ้า นี่เลยค่ะ มองเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยจ้า เราก็ปิด เหมือนปกตินะคะ นี่อยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรา ใส่น้ำหอมฟุ้งลงไปในโถส้วมของเราแล้วนะคะ เราก็มากดชักโครกดู ว่าห้องน้ำของเราจะมีกลิ่นหอม ค่ะหลังจากที่เรา ใส่น้ำหอมลงไปแล้วนะคะ เราก็มากดวิธีกดน้ำของเรา เราทำภารกิจของ หลังจากที่เราใส่น้ำหอมในโถส้วมของเราลงไปแล้วนะคะ เวลาเราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยเราก็กดน้ำนะคะ สบู่ของเราก็จะกลิ่นหอมฟุ้งอยู่ได้ทั้งเดือนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากให้ห้องน้ำของเรามีกลิ่นหอมฟุ้งนะคะ ก็ลองไปทำตามดูจ้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel ให้เราด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ